เพิ่นมาหยังคนบ่ได้ตีกันในบ่ลำแนวนี้มาสิมีผู้มาตีกัน เชิญเพิ่นมาเฮ็ดหยัง
พอกำนันพยาบาลก่อนผู้ที่ลงหาซื้อหาเสียงเพิ่นเพิ่นก็ไปกราบเพื่อนนั่นกราบเพื่อนนี่พี่น้องต้องการอยากใส่ผมหยังก็ใส่เด้อ หากพี่หากน้อง เลือกผมก็ไปเป็นผู้เป็นผู้นำหมู่บ้าน ว่าแต่พี่น้องใส่หยังผมสิแลนหันที่สุด
บอกเพิ่นว่า
ตอนนี้แม่ท้องแฟนต้องการอยากใส่
สิใส่เพิ่นเฮ็ดอีหยัง
ใส่พอกำนันใส่พอผู้ซอยอบตนายกก็ได้ขึ้นมาเทิงเวทีนี่เอากระดาษชู่ๆเส้นปากให้หนูแน่
โอ้ย โอ้ยไม่ค่อยมีหลายได้ไป
เงินหยังอ้าย
โอ้ย เช็ดปากให้หนูแน่วะสัน โอ้ย กูบ่เบิ่งเจ้าของ
คอยคอยเบิ่งแล้วอ้าย เบิ่งแล้วหนูตัวนี้เป็นตาหยาบคักว่า
โอ้ย โอ้ยสิไปออมใส่มันจะสิเปื่อยเนาะ
ว่าย
พอแห้งบ่มีแขวแม่นบ่อาจารย์
สี่ชั่วโมงมันสิเปื่อยให้บ่ล่ะ
ตักก็สิได้กินหรือบ่ได้กินบ่เด้อ ก็จัดผู้จังซี่เอิ้นหนูว่าใคร นี่ก็หนูก็หนูเกิดนี่
โอ้ย เว้ากับเจ้ากับนายเว้ากับพยาบาลเว้ากับพ่อกับนั่นก็สิว่าหนูตัวสิไปว่าจังไดสิว่าคอยเขาก็สิว่าไม่ใช่อันนี้เป็นหมอลำดังซื่อๆโอ้ภาษา เนี่ย ว่าหนูมันก็ผิดกันบ่
โอ้ยบ่คือหนูเถอะ
บ่คือหนูมันคือหยังคือแมวบ่
โอ้ยผู้จังซั่นนี่จังแม่นเอิ้นหนูก็ได้
ห่วย หนูมันก็มีหลายหนูเนาะ มีพ่อหนู มีแม่หนู โตหนูทวดหนู ยาหนูหลานหนูคอยว่าหนูมันก็สิผิดอีหยังเจ้าเขาค่อยน้อย
โอ้ย ออกไปออกมานี่ สิหาเรื่องตัวนี้สร้างไปแจก น้อยก็ค่อยอยู่เก่าตัว ก็จะเบิร์นฮอทดอกได้อยู่นี่ เดี๋ยวบายหาหมูสะอุกสะอุยพ่อใจตัวละ เศร้าได้เศร้าได้จะขึ้นเวทีคุณว่า บายได้บายดี บายผู้จังสี่มันใครอยู่ได้ แล้วของกระเทยนี่ บายจังสี่จึงบายจะบายดูได้นี่ มันมีชีวิตอยู่ได้นี่ มันเป็นเรื่องได้นี่นี่
โอ้ยคอย มันแมนบอละเว้านะ
แม่นพวก
คอยบายแต่คืนนานมากก็ไม่เห็นมันตื่นจังเดียว
บายดูก็ตี ยุบหนอพองหนอมก็อยู่ดี กันบายได้ดูเขาเขาเอิ้นมาพืชต้นลุกขึ้นถึงถึง
โอ้ยเศร้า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 
ถึงถึงไงถึงเงาเสีย
เศร้าเศร้าเศร้า แต่งตัวต่อทั้งใหญ่ทั้งยาวว่าซั่นแล้วมึงดีอยู่ในเบ้า ตัวพี่ตัวน้องว่าบักยุบหนอพองหนอ คอยบายนี่เห็นแต่ยุบหนอ
มันบอกได้ใต้เนาะ
มันตายแล้ว
ไว้จะมาสร้างเสียงไข่มันมีชีวิตอยู่ในนี่
ว่า เสียเสียงจะได้ขอบายเบิ่งจังเลย เกิน
โอ้ยเท่านี้
ก็รออยู่เอ๊ะแต่มันใหญ่ในไอ้ เฮ็ดให้มันใหญ่แน่
โอ้ยจะกิน เป็นใจ เป็นใจเป็นใจมันจะสีใจไม่ได้แล้วมูเจ้าเนาะ มูเจ้าเลยก็ถ่ายมูเจ้าก็ไปเห็นแต่มันใหญ่เนาะ น้องมูใหญ่จะมันใหญ่อันคอยนี่ตี้โอ้ยคอยจะพ่อนี่ จะพ่อนี่คอยไปเฮิดเจ้าพาไปหอดกรุงเทพก็ไปไปรับระน้องก็ไปอยู่ โอ้ยคอยซ้อมก็ขางรถตู้ไปหมองไหนมีแกะ ที่นี่ปิ้งไก่ที่นี่ลาบอุบล ที่นี่ซ่อมแอร์ที่นี่ปะยางที่นี่เติมน้ำมันคอยเราเห็น ตั้งก็ยังไม่ตั้งโรงงานไปเนาะ ตั้งยังไงเป็นยังเงินก็ดอกกระเดียในประเทศไทย ที่นี่ มองออกคุย ขอเสียวซ้ำต้นพร้าวนะ ใส่ล่อไปพร้อมบุญ ใส่แกแกมรวยรวยไปให้เด็กน้อยนั่งช่อนไปเลยคือไอ้ที่มันพุทธจอกไอ้จอกไอ้จอก แกรวยเลาะบ้านไปเลยตีของง่ายพร้อมตึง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 เพชรตึงจับตึงเพชรตึงเชียงเพชรตึงเชียงเพชรจับ
เศร้าเศร้า เศร้า สิไปเฮ็ดให้มันทอต้นเผากับเฝ้าไปเฮ็ดก่อนสิขายรถตู้ ก่อนสิขี่ค่อยไปรับก่อนสิบ่ได้เติมน้ำมัน แต่แม่นก่อนสิม่วนก่อนสิฟ้อนไปได้ปี๊บแต่ว่ากูบ่ได้เสียค่าน้ำมันขี่ค่อยแดงต่อยไปรับไอ้สิคุยซื่อๆนะไปเฮ็ดอีหลีบางอย่างก่อนสิขี่ก่อนสิพาเด็กน้อยฟ้อนอีดอกออกหน้าเลย
ฟังกันแล้วมาฟังสอยซ้ำเติมนี่แม่เอ้ยบาดนี้ อันมาซึมอยู่เรื่อยก็คือน้ำบ่อทรายสารนอสารนอซอยสอยกับพี่น้องฟังสอย หมาก็มีหลายหมามีหมาอ้วนหมาจอย หมาเฮาเสียหัวคอเป็นหมาพอกำนัน หมาแลนหยอกจะกันหมาพยาบาล เป็นหมาขี้ข้าเป็นหมาอยู่วัด หมามากัดเป็นหมาวอ หมาซุ่มนี่เขามันกินไก่แช่ไก่หนี ทำไมนะข้าพี่เอิญมาเอ๊ะหน่อยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหน่อยหน่อยมาทั้งพี่เอาหีมาให้กูเนี่ย <laughs> เรื่องมาก็ดีเลยนะ
สอยพี่น้องฟังสอย นกขุบรีแล่นเขาป่าอ่อย ผู้ใดได้ผัวค่อยหน่อยว่ามันนอนไต
โอ้ย เดี๋ยวก็เขียนเลยเดี๋ยวก่อนนี่ จะว่าไปหาเห็ดเป็นโบได้แล้ว มันน้อยก็สร้างขออยู่สมหน่อยนี่ละเศรษฐกิจพอเพียงเราควรภูมิใจในสิ่งที่เรามีอยู่มันน้อยก็ข้างก็น้อยเจ้าผู้เป็นเมียก็ได้ ไม่ใช่นั่งข้างหน้าจุดไว้แล้วข้างกันอยู่ดิ ห่วย พอกลับมาจากเป่าแข้งของเมียเราทอนตัวเราข้าง <laughs> เราก็มีแห้งอยู่นี่มันหน่อยนี่ ข้างแนวนี้ ขันมันใหญ่กว่าข้าง พูดไม่ใหญ่ เนาะ ซอยสอยกับพี่น้องฟังสอย เด็กร้องไห้กระจองงอแงเด็ก
ยังยังบ่ทันตื่น
หัวใจเลยเด็ก โอ้จับนี่หน้าเราด้วย หัวใจเลย
คุย
สอยสอยกับพี่น้องฟังสอย เด็กร้อง
คุย
เด็ก
คุยไงครับ
เด็กร้องไห้กระจองงอแงพ่อแม่อุ้มไป เด็กร้องไห้กระจองงอแงพ่อแม่ก็อุ้มไป เด็กหยุดร้องไห้พ่อแม่อุ้มกลับ เด็กหยุดร้องไห้พ่อแม่อุ้มกลับ พอเด็กนอนหลับ
พ่อกับแม่
พ่อแม่ก็นอนหลับ
ก็นอนหลับ เลยบ่ได้เฮ็ดอีหยังค่ะแต่อุ้มลูก
โอ้ย
แม่นบ่อุ้มก็บ่เฮ็ดบ่ได้ดอกเพราะยังว่ามันตาย <laughs> ตายคักตายเนี่ยจังได้จังตายก่อนเจ้าของ
ยังไม่อาจารย์